สวัสดีครับ วันนี้ผมอเนกฤทธิชัย มัคคทายกเป็นพิธีกรของวัดในงานวันนี้ วันนี้สำคัญคือเป็นงานปีใหม่ประจำปีทุกปี ทุกวันที่ 15 ของเดือนมกราคม เราจะจัดงานปีใหม่ อันนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่พระเดชพระคุณท่านพระราชรัตนาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาสที่ล่วงลับและมรณภาพไปแล้ว ท่านได้ทำไว้ทุกปี มาถึงท่านพระครูสุภกิจจานุรักษ์ท่านเจ้าอาวาส ท่านรองเจ้าคณะแขวงถนนนครชัยศรี ท่านได้ปฏิบัติและต่อยอด ไม่เคยละทิ้งหน้าที่อย่างนี้ ต่อยอดจากท่านพระเดชพระคุณท่านพระราชรัตนาภรณ์มาตลอดเวลา ประวัติของหลวงพ่อขณะนี้ที่ท่านเห็นด้านหลังผม มันเป็นหลวงพ่อศิริไอศวรรย์ หลวงพ่อองค์นี้เดิมอยู่ในโบสถ์หลังเก่าหลังแรกของวัดแก้วฟ้าจุฬามณีอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ครั้งหลายๆปีเข้าหลายๆครั้งเข้า น้ำเหนือไหลหลากทุกปีนะครับ ก็เข้าไปในเซาะโบสถ์ โบสถ์หลังแรกก็พังลงแม่น้ำ เขาจึงได้อัญเชิญหลวงพ่อศิริไอศวรรย์ออกจากโบสถ์ขึ้นมาไว้ที่วิหารของหลวงพ่อศิริไอศวรรย์หลังนี้ พระในโบสถ์มีทั้งหมดหลวงพ่อศิริไอศวรรย์ หลวงพ่อพุทธวัฒนา หลวงพ่อพุทธสถาพร หลวงพ่อพุทธบวรมงคล หลวงพ่อพุทธวิมลรัศมี หลวงพ่อพุทธดีประเสริฐ ทั้งหมดที่ได้กล่าวนี้เป็นพระมงคล เป็นพระโบราณที่มีชื่อมงคลอยู่ตลอดเวลา ได้อัญเชิญขึ้นมาไว้บนวิหารของหลวงพ่อศิริไอศวรรย์ที่อยู่ด้านหลังผมขณะนี้ ด้านซ้ายมือด้านข้างมือจะมีชื่อหมดนะครับ หลวงพ่อพวกนี้อยู่ในโบสถ์หลังแรกของวัดแก้วฟ้าจุฬามณี เพราะฉะนั้นเมื่อหักโค่นลงก็ได้อัญเชิญขึ้นมาให้กับญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มาเที่ยววัดแก้วฟ้าจุฬามณีและสักการะบูชากันตลอดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ มาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันจันทร์ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเปิดหลายเวลา ให้ท่านได้ไหว้กันตลอดทั้งวัน พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับ เหนื่อยนักพักผ่อนหน่อยไปนั่งร้านกาแฟ ร้านกาแฟของวัดอันนี้ทานกาแฟแล้วมีพลังนะครับ เพราะเป็นกาแฟของวัดทำเอง ไม่ได้ให้ญาติโยมไม่ได้ใครมาเช่าที่ทำวัดทำเองทานกาแฟร้านนี้แล้วได้บุญได้กุศลมากมาย ยังเป็นที่สถานที่ให้กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนได้สร้างบารมีสร้างบริวาร คือซื้ออาหารให้กับปลาซึ่งเป็นสัตว์น้ำได้มาอาศัยหน้าวัดอยู่เป็นจำนวนมาก ถ้าไม่ได้พุทธศาสนิกชนนั้นก็คงจะอดแย่นะครับบัดนี้ท่านได้ให้เป็นการสร้างบริวารไว้ในโอกาสหน้า ก็ผมอเนกฤทธิชัยขอแนะนำนะครับ มาวัดแก้วฟ้าจุฬามณี และท่านจะไม่ผิดหวัง ขอโชค ขอลาภขอเลขเด็ดองค์ท้าวเวสสุวรรณมหาลาภที่อยู่ด้านหน้าวิหารของเรา วันนี้ทุกอย่างทำอุทิศให้หมดทุกอย่าง 2 ปีที่ผ่านมาท่านให้โชคให้ลาภให้ลาภให้โชค กับบรรดาพุทธศาสนิกชนมากมายนะครับ ผมขอแนะนำนะมาเที่ยวกันนะครับ วัดแก้วฟ้าจุฬามณีนะ